สวัสดีครับ ผม Bghxst นะครับ วันนี้ผมจะสุ่มกาชาเกม One Piece Fighting Path นะครับ ไม่รู้ชื่อเกมถูกไหมผมจำไม่ค่อยได้ แล้ววันนี้อยู่กับตู้เลดมีฮอคนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่เก่งมากนะครับใน PVP เล่นง่ายแถม skill cooldown เร็วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสุ่ม ด้วยกัน40 ครั้งนะครับ แล้วมาจะมาดูกันว่าจะออกไหม ถ้าไม่ออกก็อาจจะ มี part 2นะ แล้ว มันจะสุ่ม 35 ตัว จะได้การันตี S นะครับเนี่ยเห็นตรงนี้ไหมและเดี๋ยวผมแจก Code ไว้ใต้ลิงก์ description นะครับ ซึ่ง ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ไปเลย การไอย ครั้งแรกมาลูฟี่ ลูฟี่ ผมจะเขียนคำที่ผมนับถือไว้ก่อนแล้วกัน เผื่อจะได้มีฮอก สิริมงคล10 ตัวแรกออกหรือเปล่า เอาวีด้า เจ๊อ้วน ไปตัวถัดไปพี่หมึก โอ้โอ้ เศษดีอยู่นะเศษดีอยู่นะ เออทาชิงี้ทาชิงี้ คลิปไปเลยกัน ไปอีก10อีก10มา เดี๋ยวผมจะวาดนกสวยๆเลย มีฮอก ใช่ไหมเหยี่ยวใช่ไหมมีฮอก ตาเหยี่ยวก็เรียกตาเหยี่ยวนี่ไงนก นี่ไง ม่วง ม่วงตัว โซโล อือ โอ้เกลือเกลือสอง step แล้วไม่มา เกลือจัด ไป อีกครั้งอีก30อีก10ลูฟี่ ว่าอะไรดี ว่าอะไรดี เออเออ ไม่รู้คิดไม่ออกวันนี้แล้วกัน นี่จรวดไง ปึ๊บ มิสเตอร์บี โอ้ โอ้โห โอ้ ไม่ออกเลย SSR SS ไม่ออกเลย10สุดท้าย การันตีด้วยนะว่า S ขึ้นไป ต้องวาด ต้องเขียนมีฮอก มีฮอกจะได้มีฮอกจะได้ออก เออเขียนไม่หมดแย่แล้ว เดี๋ยวออกเปล่าออกเปล่า เดี๋ยวเกลือจัดเลย สีส้ม อ้อ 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 อาลอง ไม่มีแล้ว เอ้ย อีกตัวหนึ่ง มีฮอก yes yes มีฮอกมา โอ้โห S กับ SS ว้าว ว้าว เหลือเชื่อ โอ้เกมดีครับ เกมดี เกมดี เอาแล้วครับ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสุ่มกาชามีฮอกนะครับ ซึ่งก็ ถือว่าดีมากนะ ไม่เกลือไม่เกลือ โอเค แล้วก็ถ้าใครอยากได้ code นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ code ทั้งหมดที่ผมเคยใส่ไว้ในลิงก์ description นะครับ แล้วก็วิธีใส่ code นะครับทำตามผมนะครับ ตอนแรกกดไปที่ รูปโปรไฟล์ก่อนนะครับ แล้วก็เห็นรูป key ด้านล่างไหมครับ กดไปตรงนี้แล้วก็ใส่ code แล้วก็กดตรงนี้ครับ โอเคครับ และสำหรับวันนี้ผม Bghxst ขอลาตัวไปก่อนขอตัวลาไปก่อนนะครับ และสวัสดีสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ